วันนี้นะคะไม่ได้อยู่กันแค่ สอง คนในช่วง Evening Update ด้วย
ใช่แล้วนะฮะ เราอยู่กับพี่ๆ Slot Machine สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เย้นี่
วันนี้คลึกครื้นคลึกครื้นแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ผ่านทางไลฟ์นะคะของ
เออ
MET หนึ่งศูนย์เจ็ด Facebook ด้วย
ใช่แล้วนะครับอ่ะเผื่อว่า METster บางคนอาจจะแบบว่าอยากจะได้ยินเสียงพี่ๆ ให้พี่ๆ แต่ละคนแนะนำตัวเลยดีกว่าครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมแก๊กครับ
<laughs> มีมีแสดงสีหน้านะฮะ
กล้องนี้ใช่ไหม
มีแสดงสีหน้านะฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
อ่ะพี่เฟิร์สครับ
สวัสดีครับวิทย์ครับ
อ่า
อ่า
ใช่แล้วนะฮะ
เออกล้องนี้
เหมือนเราต้องคุยกับกล้องใช่ไหมเราไม่ได้คุยกัน
คือคือคือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีทั้งกล้องไลฟ์ของเราเองใช่ไหมแล้วก็มีมีของมีของ
ใช่
Nine N ด้วยใช่ไหมฮะ มีของ Nine Entertain ด้วยอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ใช่ใช่
เอออย่าเพิ่มกล้องผมมาอย่าผมไลฟ์ผ่านเพจผมด้วย
มีหลายกล้อง เอาไหม ทีนี้แล้วพี่
ล้นไปหมดเลยตอนนี้
ยิ้มแห้งเลย
ยิ้มแห้ง
ยิ้มแห้งเลย
อ่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะอยู่กับ Slot Machine กันนะคะ แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆ Slot Machine มีซิงเกิลใหม่มาโปรโมทด้วย
ครับผม
ใช
ใช่ค่รับ
ครับผมนะฮะ
เออ
ก็
อ่ะพูดถึงอะไรก่อนดีฮะอัลบั้มไหมอัลบั้มก่อนไหมครับ
ครับผม อัลบั้มก็อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่เจ็ดแล้วครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอัลบั้มที่สองอัลบั้มที่แล้วก็ก็ก็มาเยี่ยมเมสแล้วก็
อ่า
อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่สองที่ทำเป็น
จำได้จำได้
international album
ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นทำเป็นภาษาอังกฤษอ่าสิบสี่ เพลงครับ
อืม
แล้วก็อ่าทำเป็นภาษาไทย สี่ เพลง
อ่
ครับ
ก็มีปล่อยซิงเกิลมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
า ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบัน <laughs> ละตอนนี้อ่าตอนนี้มาแนะนำเพลงใหม่ล่าสุด ชื่อเพลงเปลือกอ่าแล้วก็
อ่า
Bangkok
อ่
อ๋อ
ก็คือเป็นเพลงเดียวกันเป็นสองภาษาครับผม
า อ๋อ
อ๋อครับ
ใช่ใช่
ก็คือเห็น
ทำเป็นสองภาษา
เห็นบอกว่า สิบสี่ track เป็นภาษาอังกฤษจะมี สี่ track เป็นภาษาไทย
เป็นไทยใช่ครับ
อ่าสำหรับซิงเกิลล่าสุด Bangkok ก็จะมีเวอร์ชันภาษาไทย
ชื่อเปลือก แบ Bangkok ที่
ทำไมมัน
<laughs> ไป
แปลว่าเปลือก
ไปต่อไม่ได้เลยนะเนี่ย
Bangkok
เอ๊ะ
ภาษาไทยแปลว่าเปลือก
มัน มันต่างกันเยอะเหมือนกันเนาะแบงคอกกับเรือ
ใช่ใช่
อ๋อ มันคนละเพลง มันแค่ใช้ดนตรีเดียวกัน
อ่าอ่าอ่า
คือจริงๆตอนตอนเราตั้งชื่อเพลงอะครับชื่อ
ครับ
ตั้งชื่อ track ไทยเนี่ย
ครับ
ก็คือแบบภาษาอังกฤษเนี่ย มันชื่อ Bangkok
ค่ะ
เราก็มาคุยกันเยอะแยะมากเลยว่าแบบเอาไงวะ
อืม
บางกอกว่ามันดูเก่า
อื
อ่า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 
ม
กรุงเทพไม่น่าดึงดูดเลย
อ่าอ่
<laughs> อ๋อ
เมือ
า
อ๋ออ๋อ
งหลวงมหานครนั่นนู่นนี่ก็เลยก็เลยก็เลยหยิบอ่าคอนเซปต์อะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
เอามาเอามาตั้งเป็นชื่อเพลง เพราะว่าเพลงเนี้ยจริงๆมันพูดถึงแก่น มันพูดถึงสังคมเมือง
อ่า
อืม
ก็คืออย่าง Bangkok หรือว่า Capital City ทั่วโลกอย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันแหละ
ครับ ครับ
คือคนจะเยอะมาก คนหนาแน่นมาก
อืม
แต่จริงๆความรู้สึกคนอ่ะ มันเหมือนกับอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆ แต่มันรู้สึกโดดเดี่ยว
โน
แล้วก็เหงา จนทำให้คนแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือห่างไกลความรู้สึก
อืม
โอ้มันดีฟเหมือนกันเนาะ
ซึ่งกันอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยก็เลยชื่อชื่อเปลือกดีกว่า
อ๋อครับ
แทนที่จะไปชื่อแบบกรุงเทพบางกอกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อ
<laughs> เดี๋ยวคนจะง
อ๋อโอเ
าๆๆ
งไปใหญ่ว่าเออ
ค
อ๋อเพลงเกี่ยวแต่งเกี่ยวกับ
อืม
เมืองหลวงเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อครับ
อ่า
จริงๆแบบแค่เป็น symbolic เฉย
ทั้งทั้งสองภาษาคือมีทิศทางเนื้อหาเพลงไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อ
ๆใช่ ใช่เหมือนเอา concept ตั้งแล้วก็แล้วก็แบ่งภาคครับผม
อ๋อครับผมเห็นว่าอัลบัมนี้ใช้ชื่อว่า Third Eye View
yes ใช่
มันเป็นยังไงครับ <laughs> Yes
ใช่ครับ
อ่ะอยากให้คาร่าสัมภาษณ์อังกฤษเลย
<laughs> ก็
เออ
ชื่ออัลบั้ม Third Eye View ก็
ครับ
ในความหมายของของพวกเราอะครับก็คือสัญลักษณ์ของวงอะท่าท่าของวงเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
Eye of Wisdom
อืม
อืม
ที่ทำท่าสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
จริงๆมันเป็นท่าท่านี้มันเป็นแบบ Eye of Wisdom
อาครับ
อ่า
อ๋อครับ
ก็คือเราพูดถึงเรื่องของปัญญาอยู่แล้วเหมือนคอนเซปต์ของ Slot Machine ก็คือเพลงมันจะค่อนข้างจะมีแบบปรัชญาหรือมีข้อคิดอะไรเงี้ยใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับพูดถึงเรื่องความคิดเราก็อยากให้
อืม
เพลงของเราเนี่ยนอกจากได้ความบันเทิงแล้วมันมีมันมีความคิดบางอย่างที่มันอาจจะให้กำลังใจคนหรือว่าถ้าเขาฟังแล้วเขาแบบเอานำไปปรับใช้ในชีวิตได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็น
อืม
Third Eye View ก็เหมือนแบบมุมมองของพวกเราสามคน
อ๋
ครับ
แล้วก็มุมมองของ
อ
คนที่มาจากโลกที่สามอ่ะเหมือนเราอยาก represent ว่า เรามาจากประเทศไทยนะ
ครับ
ประเทศไทยในเวทีโลกก็คือโลกที่สาม
อื
Third World
ม
อ๋
อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อ
เป็นคนไทยหัวดำๆที่แบบประเทศโลกที่สามแต่พูดถึงเรื่องสติปัญญาพูดถึงเรื่องปัญหาที่เป็นเรื่องของ global พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมพูดถึงเรื่องการเมืองพูดถึงเรื่องความคิดพูดถึงเรื่องอนาคตพูดถึงเรื่อง
อืม อืม
คนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ โอ้โห
อืม
มันมันดีฟมากเลยคือแบบว่าอย่างเงี้ยเนี่ยการเขียนเพลงแต่ละเพลงมันใช้เวลานานไหมคะ
มันดีมาก จริงๆจริงๆไม่ค่อยนานเพราะว่า ให้ไปแต่งอย่างอื่นแต่งไม่ได้เหมือนกันนะ
<laughs> อาอยากให้
คือ คือเหมือนไม่
เออใช่ใช่
เหมือนแบบ
แต่ง
ใช่ใช่
แต่ง
เหมือน
ไม่ใช่แนวอะไรเงี้ย
เพลงรักสมัยใหม่บนโซเชียล
ใช่
อะไรงี้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
อ่
ครับ
คือพ
า
อ๋อ
ยายามเหมือนกันฮะ
ค่ะ
อ๋อ
คือกลายเป็นว่าเหมือนเพลงที่แบบเป็นเพลงรักหรือเพลงอะไรเงี้ยมันจะเป็นของยากสำหรับเรา
อ่
แต่ถ้าคอนเทนต์ที่มัน
อืม
า
แบบซีเรียสหรือว่าเรื่องที่มันจริงจังพูดอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเรา
เข้าทางเลยเข้า
อ๋
ใช่
ทาง
ใช่
อ เออๆ
อ๋อ
อาแล้วแล้วคนฟังเพลงที่เป็นชาวต่างชาติบ้างอะครับเขาเขามี
ครับผม
feedback กับตัวตนหรือว่าตัวแบบเนื้อหาเพลงยังไงบ้างครับ
อืมก็จริงๆจะค่อนข้างจะ feedback ดีแล้วก็
ค่ะ
อ่าเร็วแล้วก็ง่ายกว่าคนไทยเพราะว่าอย่างแฟนเพลงชาวไทยก็จะรู้จักกันมาสิบหกปี
อ่า
มันก็จะ
ครับ
ใช่
มีภาพลักษณ์หลายยุคบางคน รู้จักตั้งแต่เพลงรอบางคนมารู้จักเพลงเคลิ้มบางคนรู้จักจันจ้าบางคนรู้จักเพลงผ่านอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีหลาย character ของเพลงด้วยแต่อย่างถ้าชาวต่างชาติเขาก็จะเหมือนกับ เริ่มพร้อมกันเลย แบบ
อ๋
อืม
มาถึงเห็นเลยว่าวงแบบ
อ
อืมแนวนี้
ปุ๊บเขาจะไม่รู้จักว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเขาเป็นเพลงรอนะหรือว่าใช่ใช่ใช่ก็จะเหมือนแบบมาภาพลักษณ์ที่เป็นแบบตอนนี้เลยอะไรเงี้ยก็จะ
เฟสก่อนมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อืม
feedback ดีครับ
อืม
ใช่
อืมครับเห็นว่าตอนแรกจริงๆแล้วก็มี plan ที่จะแบบว่าตัวปล่อยอัลบั้มเนี้ย
ใช่
อ่า
ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้แต่ว่าก็มันก็แบบหลายอย่างทำให้แผนต้องมันต้องเลื่อนไปใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่สถานการณ์ปัจจุบัน
ครับผม อืม
ใช่
ก็คืออาทิตย์หน้าจริงๆแล้ว
ใช่จริง ๆแล้วอาทิตย์หน้า
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เหมือนกับวาง plan หลายๆ festival เหมือนกันใช่ไหมครับที่ตอนนี้ก็แบบว่าก็เลยขยับไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่
เออไม่เป็นไรเข้าใจได้อะเนาะ
ใช่ทุกคนก็มันเป็นทั่วโลกอืม
เออมันเป็นทั่ว
เนาะครับ
ไม่ได้แบบใช่
โลกก็เนี่ยแหละเราก็ถึงมาโปรโมทเพลงนี้แบบ
ครับ ผม
on air ก่อนดีกว่า
ก็เราออกมาเจอกันไม่ได้เราก็เนี่ยออนไลน์หรือว่าแบบฟังคุยกันใช่
<laughs> ฟังเสียงไปก่อนละกัน เออนะคะก็เดี๋ยวงั้นเราให้ไปฟัง Bangkok นะคะหรือว่าเปลือก
ครับผม ครับผม
ของ Slot Machine ก่อนนะคะแล้วก็ใครที่ดูอยู่ทาง Facebook เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีไหม
ได้ครับ
อืมนะคะอ่ะนี่นะคะซิงเกิลใหม่ Slot Machine นะคะ Bangkok ค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้า
อ๋อเพราะว่ามัน
ไม่
อ๋อโอเค
ไลฟ์เพราะว่ามันไลฟ์
เป็นไลฟ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับเข้า
ตอนนี้เราจะกลับเข้าออนไลน์นะฮะ
on air
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะอันนี้เราก็
อ๋อครับแล้ว festival ต่อไปที่ต้องไปคือตอนนี้ก็ยังไม่มีใช่ไหมครับก็ยังเป็นโปรโมทอัลบั้มไปอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับนี่เราแล้วพี่เขาจะไปโคเชล่า
Coachella The Great Escape
เออ
ที่ ยู เค
มันต้อง
อยากไปเลยใช่ไหม
เอออยากไปอ่ะใช่ไหม
อยากไปเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกเหรอครับ
ใช่
อ๋อเสียดาย
ใช่
โคเชล่ามีเมื่อไหร่ครับ
จริง ๆ จะมีช่วงแบบสงกรานต์มั้งครับ
อ๋อโอ้
ไทม์ไลน์
กระชั้นชิดมาก
เห็นว่า
ใช่
อ๋อเดือนหน้า
ย้าย
แต่เหมือนวันนี้เพิ่ง
แล้ว
announce ว่า
ย้าย
คือบัตรต้องใช้
ย้ายไป
อ๋อ
บัตร
ตุลามั้งครับ
ใช่ด้วย อ๋อครับ
ย้ายไปปลายปี
ย้ายไปปลายปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็อาจจะดีขึ้นอ่ะเนาะ
อ๋อนะครับ
ก็
ไม่รู้
เออไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครตอบได้ fingers crossed เนาะ
อ๋อโอเค
เออ
must <laughs>
อันนี้เป็นอัลบั้มภาษาอังกฤษอัลบั้มที่
ที่สอง
ที่สอง
ที่สองมันมันต่างกันเยอะไหมอ่ะมันต่างกันเยอะไหมแบบจากทำอัลบั้มภาษาไทยแล้วเรา
ใช่แต่ถ้านับทั้งหมดคือเป็นเจ็ด
shift ไปเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยมัน
ครับ ต่างเยอะมากเลยครับเพราะว่าเหมือนแบบเปลี่ยนแบบคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนโดยที่ไม่ได้แบบเตรียมตัวหรือเหมือนแบบรู้สึกว่าอ่ะทำปุ๊บ
หรอ อ๋อ
take action เลยปัง
อืม
อ่า
แล้วก็ทำเลยเรียนผิดเรียนเรียนถูกก็คือด้วยการแบบลงมือทำไปเลยอย่างเงี้ยครับ
จุดประสงค์แรกที่ทำเป็นภาษาอังกฤษนี่คืออะไรครับที่แบบตั้งใจไว้สิ่งแรกๆที่อยู่ในอยู่ในเข้ามาในความคิดว่าเออลองเป็นแบบนี้คือยังไงครับ
อืม
จริงๆอะไม่อยากไม่อยากอยู่อย่างเราไม่เหมือนกับว่าเรียกอะไรนะพอมันจบจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้ง
จริง
ครับ
ครั้งแรกครับผมแล้วรู้สึกว่าอยากไปที่อื่น
อืม
อยากลองทำอะไรที่มันแบบข้ามจากตรงนี้ไปละก็เลยลอง
ข้ามจากขีดจำกัดจาก
ใช่
ใช่
comfort
ฮะ
อ๋
zone ของตัว
ครับ
ครับถ้าจะไป
เอง
อ
ทัวร์ต่างประเทศเนี่ยการที่มีเพลงภาษาอังกฤษหรือเป็นอัลบั้มเนี่ยมันง่ายกว่าในการพูดคุย่ที่เราจะได้ไปเล่น
ใช ใช่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าในการที่เพลงเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันสามารถพูดเรื่อง
มีน้ำหนักกว่า
topic บางอย่างได้กว้างกว่าที่แบบ
อ๋อครับ
พูดเรื่องแบบ
อืม
ครับ
ปัญหาระดับโลกหรือความคิดชุดความคิดที่มันแบบ
อ๋อ
encourage คนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงนี้ชิลมากเลยนะเนี่ย
ใช่
แต่ว่าถ้า
เห็นไหม
สำหรับคลาร่าใช่ไหม
ถ้าเนื้อเนื้อเพลงมัน
ไม่ผมมาบอกว่าเพลงนี้เพลงนี้หวานฟังสบายมาก
สำหรับเขาเขาคือแบบ chill out
อ๋อ
ทุกคนบอกมัน
คาร่าก็ว่ามันแบบ
deep dark มากผมแบบ
ไม่คาร่า
ถ้าในถ้าในคอมเมนต์ใน YouTube มันจะเป็น
ผิด ผิดเพลง
ไม่ดิ่งก็ลอยไม่ลอยก็จมมันก็
อ๋
เออคาร่าว่ามัน
คือ
อ
ฟังดูแบบฟังง่ายชิ
เราฟังเพลงด้วยกันได้เนอะอย่างเงี้ย
ลๆอ้าว
นั่น
เออ
นั่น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 เพิ่งเจอเพิ่งเจอเพื่อน
อ๋อ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็น
ดีใจมากเลยนะคลาร่า
arrange หลักหรือครับหรือว่ายังไงครับอันนี้
ใช่ใช่
ใช่ส่วนใหญ่ก็
อ๋อหรือว่าหรือ
ใช่
arrange
ว่าทำ arrange ทุกเพลงอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะ arrange ใช่ครับใช่ arrange กันสามคนก็จะ
arrange กันสามคน
อ๋อครับ
แบ่งกันบางทีก็เริ่มด้วยกันบ้างหรือไม่ผมก็มีคอมกับเขียนกลองเขียนคอร์ดแล้วเพื่อนไปใส่ color ใส่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
อื
ใส่เนื้อร้องใส่ทำนอง
ม
ครับผมอืม
โหสามนาทีผ่านไปเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันชิลออก
แล้วแล้ว track อื่นๆก็คือก็หนักกว่านี้บ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
อ๋อก็ยัง
จะเบาสุดแล้วมั้งครับ
แต่เหมือนยังได้ได้ฟัง Know Your Enemy อยู่ครับได้
อ
ใช่
ได้ฟังอยู่
ืม
Know Your Enemy ก็จะมีแบบเทคโน อี ดี เอ็ม หน่อยๆ
อ่าครับ
แต่เพลงที่แบบหนักซัดๆ แบบแทบจะคล้ายๆแบบ Slipknot ก็มี
โอ้
อ๋อครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไมค์กันต่อ
อันนี้โฟร์คาย
อ่าฮะ นี่นะฮะ track นี้ Bangkok ถ้าในภาษาไทยก็คือเปลือก
อ๋อ
เอ
Yes
อ
Bangkok แปลว่าเปลือกนะครับทุกคน
<laughs> พี่แก๊กพยายามจะขายเพลงนี้
ไม่ใช่
อืม
พี่พี่แก๊กพยายามจะ hard sell เพลงนี้มากเพราะว่ามีความแบบว่าภูมิใจในตัวเมโลดี้ของมันว่าจริงๆแล้วมันมีความไพเราะและฟังง่ายหน่อย
ใช่ครับ มันสวยงามนะครับอะไร
ครับ เน
อ๋อ
คน่จะบอกว่ามันดิ่งมัน deep อะไรเงี้ยจริงๆมันโรแมน่ติกมากเลยนะครับ
ใช
เออเนี่
ใช่
<laughs>
ยเห็นไหมฟังง่ายๆส
โง่
เออ
บายๆเฮ้ย
เดี๋ยวคาร่าจะเอาเพลงนี้ไปเป็นเพลงกล่อมลูกนะฮะ ลูกจะฟัง Bangkok
โอ้
เปลือกเปลือกครับวิลลี่จะอิน
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไม่ฟังแล้วยัมมี่
โอ้
ก็หักเอาหักอกผมอย่างนี้
โอ้
เราต้องยินดีกับน้องเขาสิ
ยินดีด้วยนะครับคาร่า
อ๋อ
โทมัส
yeah
เออนะฮะอยากรู้อยากรู้ว่า Slot Machine เนี่ยเวลาไปทัวร์อะไรเงี้ยครับมีแบบประเทศไหนที่แบบว่าโหเขาอินกับเรามากแล้วแบบคนดูหรือแฟนๆเขามันกับเรามากเป็นพิเศษมากกว่าประเทศอื่นอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อืม จริงๆผมมาให้ที่อเมริกา
ผมให้
เออ
เนาะเพราะ
อเมริกา
อเมริกา
อ๋อเหรอ
ว่าเพราะว่าแบบความคาดหวังของเราคือแบบถ้าอย่างญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรเงี้ยมันด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ความเป็นคนเอเชียด้วยกันเรายังพอจะทราบ culture หรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นอเมริกามันคืออีกฝั่งโลกแล้วเราก็รู้ว่าเหมือนแบบการที่มันเป็นศิลปินเอเชียเราไปเล่นโดยที่เราไปในฐานะวงร็อกอะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็น culture เขาอะวงร็อกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ค่อนข้างจะแบบกดดันมาก
เหมือนเราไม่รู้ว่าจะ expect อะไรด้วยไหมเราไปอยู่ตรงนั้นมันคนละ culture อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ๆใช่ ใช่แต่พอไปถึงแบบเฮ้ยเราแบบอันนี้ไม่ได้โม้นะมันแบบเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็น
ใช่ครับ
god เลยอะ
เฮ้
เหมือน
อืม
ย
เขาแบบ respect ว่าแบบ ดนตรีก็คือดนตรี art ก็คือ art แบบเราไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าคุณเป็นใครหรือเป็นอะไรแบบก็เปิดใจฟังแล้วก็วัดกันตรงนั้นว่าแบบ
อืม อืม
ใช่
อ่ะถ้าดีฉันก็โอเคฉันก็พร้อมเชียร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งแบบ
ครับ ดีใจเขาหยิบโปส
สุดยอด
ปลาบปลื้มมาก
เขาเห็นโปสเตอร์มาแล้วเขามาถามพวกเราสามคนเอ้ยเห็นแค่โปสเตอร์นี่อยู่นึกว่าบอยแบนด์นะเนี่ย
<laughs> เห็นยืนเป็น silhouette กันเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋
หล่อหล่อ
และยิ่งแบบว่ายิ่งพอเล่าพอบอกเขาว่าแบบมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ย
อ
อ่า
ครับ
มันก็ทำให้เรารู้อีกว่าแบบหูประเทศไทยนี่ภาพลักษณ์แบบสุดยอดอะคนแบบ
อ่าใช่
อืม
ชอบ
ครับ
ครับ
แบบเขาจะ mention ถึงเรื่องแบบอาหารการกินเคยมาเที่ยวนะ
ครับ
อืม
แล้วก็เขาก็จะพูดแบบขอบคุณกะสวัสดีครับ
ค่ะ
อื
หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
ม
เรารู้สึกแบบอุ้ย เราก็
เขารักเราดีนะ
ถ้าเราไม่มาเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันขนาดนี้แบบ
อืม เป็นประสบการณ์ที่ถือว่าสุดเพราะว่ามันมันเราเล่นกันสิบกว่าที่สิบสิบ
ใช่ ดี
สิบสี่เมือง
เจ็ดหรือสิบสี่ใช่ฮะคือไปทั้งเดือน
ในอเมริกา
ครับผม
ฮะ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ทัวร์เดือนหนึ่ง
เป็นอะไรที่เรียกว่าไงนะอืมผมว่าไม่ไม่มีโอกาสเออ
ไม่น่าจะง่ายนะที่จะได้เจอโอกาสแบบ
ไม่ง่ายอ่ะ
อยู่ในไทยเรากลับบ้านเล่นเสร็จกลับบ้านนอนโรงแรมกลับบ้านหรืออะไร
ใช่
ครับ
เงี้ยอันนี้ก็แบบอยู่บนรถทัวร์ยาวๆไปด้วยกันยาวๆ
อืม
ไล่เป็นตัวยูสิบสี่เมืองหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามัน
เดือน
อ๋อ
มันข้อดีของการได้ไปทัวร์อย่างนั้นมันเหมือนเราได้ทำการบ้านทุกๆโชว์อะฮะ
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยโชว์นี้มาแล้วเฮ้ย เพลงที่เราคิดว่ามันควรจะอยู่ในท่อน peak มันเอ๊ะหรือเราควรจะปรับเอาไว้ตรงหัว
อืม เปลี่ยน
ทุกอย่างมันมีการปรับแผนตลอด
อ๋
เปลี่ยน
เวลา
อ
song list ทุกวัน
ทุกวัน
ใช่
<laughs> อ๋อ
คือจนสุดท้ายมา นั่งนึกได้ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่เราแล้วล่ะ
ครับ
คือ
อืม
สุดท้ายถ้าเรา ถ้าอินก่อนอะถ้าทำอะไรแล้วเรารู้สึกมันมันมันใช่จริงๆแล้วทำออกไปผมว่ามัน
ใช่
อ่าใช่
ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
หลังๆเพิ่งมาสองโชว์สุดท้ายมันที่คิดได้เนี่ย
<laughs> จะกี่ที่นะสิบที่
เลย
สิบสี่ที่
อ๋อ
ครึ่งโชว์ไปแล้ว
เออเริ่ม
โชว์แล้ว
เครียดมาก
เริ่มเริ่มบรรลุเอ่อ third eye view
เริ่มจับทางได้ใช่
ใช่ครับประมาณนั้น
ณณนาทีที่แปด
เออ
<laughs> นาทีที่แปดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อ
ใช่
โอเค ดีดีดีครับสิบหกปีแล้ว
ครับผม
อยากบอกอะไรแฟนๆบ้าง
เข้าวงการเร็วครับ
<laughs>
เราจะกลัวดูแก่ คุณบาสกับคุณคาร่าเราก็รุ่นรุ่นเดียวกันนะ
โอ้
เฮ้ย
อ๋อ
เราจำกันได้
ปาดเหงื่อกันเลย
เยอะ
ผมผมกับคาร่าก็ห่างกันเยอะนะพี่แก๊ก
เยอะ
พี่แก๊กต้องเลือกเอาว่าพี่แก๊กจะเอา
เอาเจน
เรชอายุ
น้อง
ไหนเจน
ไหน
อะห่างเยอะ
ไหน
เออใช่
น้องอะห่างเยอะ
คาร่าอาจจะเหงื่อแตกได้ที่เอามารวมกัน <laughs> เอามารวมกับผมนี่คาร่าเครียดเลย เออเออนะครับ
สิบหกปี
สิบหกปีครับมีมีแบบอะไรที่อยากจะแบบบอกว่าเออบางคนเขาก็ติดตามตั้งแต่อัลบั้มแรกซิงเกิล
ครับผม
ค่ะ
แรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ เหมือนความรู้สึกมันมันกลับกลายเป็นว่าเราเรารู้สึกว่าเราเหมือนมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เพราะว่ามันก็ผ่านผ่านมา เจนสองเจนเนาะ
ค่ะ
ครับ
สิบสิบหกปีเนี่ยมันก็ครอบคลุมมาก
อืม
ทุกวันนี้แบบแฟนเพลงที่เด็กที่สุดก็ อนุบาล
โอ้โห
โอ้
เพราะว่าแม่แม่เขา
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ฟังนะฮะ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เออ มันก็ดีเหมือนกันเหมือนเอลวิสอะไรเงี้ยแบบฟังได้ตั้งแต่
ครับ พ่อแล้วก็ลูก
ผู้อาวุโสจนมาถึงหลาน
สืบทอดกันมาอ๋อ
<laughs> ลูกหลานอะไรเงี้ยมันเราเราก็ต้องแบบปรับตัวไปตามแบบยุคสมัยแล้วก็รสนิยมของของคนอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย
อืม
ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ไม่อยากให้ตัวเองแบบตกยุคหรือว่าจมอยู่ในความสำเร็จที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพยายามที่จะทำงานทดลองอยู่เรื่อยๆ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยก็ยังสนุกอยู่
เป็นสิบหกปีที่เรายังทำงานตลอดแล้วเราก็ไม่ได้หายหน้าไปไหนฮะก็ยัง
ใช่
ครับ
ก็ยังมีงานใหม่ๆออกมาที่ว่าจริงๆก็ทุกปีเลยบางที่มีเพลงใหม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ใช่ใช่
ไม่เบื่อครับยังทำงานสนุกกับการสร้างอะไรอยู่เลยอะไรเงี้ยใช่ฮะ
อืมกับอัลบั้มภาษาอังกฤษอะอยาก collab กับใครมากที่สุดอะคะ
อือหือเยอะมาก
number one เลย
เยอะมาก
อ่ะงี้ดีกว่า Dead or Alive
อืม ถ้า Dead or Alive อะครับ จริงๆแบบ ชอบ Pharrell Williams
อ่
อื
อืมใช่
ม
คือ
า
ใช่
รู้สึกว่ามันคนละแนวก็จริงนะ แต่เรา
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าสิ่งที่เรา ชอบในตัวเขาอะเรารู้สึกว่ามันคือไอเดียกับครีเอทีฟอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะ
อืม
อืม
ว่าเราเราเราพูดตรงเราก็ไม่ได้เก่งเราเราไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่เราทำจนมีความชำนาญก็คือเหมือนแบบการโยนไอเดีย
อืม
หรือว่าการสร้างมาจากความคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แบบอยากพูดถึงเรื่องอย่างนี้ แล้วก็ค่อยมาเติมเพลงว่ามันจะออกมาเป็นเพลงยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมรู้สึกว่า
อืม
Pharrell เขาแบบ ผมว่าเขาทำแนวไหนก็ได้อะเพราะว่างานเขาก็สิ่งที่ชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องครีเอทีฟ
อืม
อ่า
อืม
ใช่
ใช่ฮะ
อืม
ก็ต้องรอติดตามดูเนาะ
อ๋อไม่แน่ไม่แน่อาจจะ
เออ
ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้สูงๆไว้ก่อน
เออ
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 ไม่มีใครรู้
เออไม่มีใครรู้
อ่าอาจจะไม่ได้ไปเดินเจอกันในโคเชล่าคุยกันถูกคอก็ได้
เอ
เออ นั่นสิ
ใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับ
อ
เผื่อเขาชอบของแปลกอะไรเงี้ย
เป็นไปได้
เว้ย
<laughs>
เพลงใช่ไหม
คน
อ๋อ
อันนี้กินขาดแน่นอนพี่แก๊กกินขาดแน่นอนครับ
มันอะสนุกแน่นอนอะ
เออนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวท้ายนี้เดี๋ยวเราเอ่อพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน Facebook Live แล้วกัน งั้นให้พี่ๆ
ครับผม
Slot Machine ฝากอะไรสำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ผ่านทางวิทยุหน่อย
ครับผมก็สำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็อย่างแรกเลยก็ให้กำลังใจนะครับ ก็ทุกคนกำลังเครียดอยู่กับปัญหาที่มันถาโถมหลาย ๆ อย่างก็ ถ้าคิดอะไรไม่ออกผมว่าก็ ก็หยุดคิดมันบ้างเนาะแล้วก็เพราะว่า
ค่ะ
มันทำได้ มันทำได้แค่เนี้ยแล้วทุกคนมันคือมันมันเป็นประสบการณ์ร่วมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เออก็ปัญหามันก็ค่อยๆแก้กันไป แล้วก็ฟังเพลงฟังเม็ดก็ได้แบบมีทั้งท่อน มีทั้ง part ที่เป็นตืดเป็นอะไรเงี้ยแบบพี่ดีเจบูตา
ครับ
โอ้แบบผมก็ฟังผมก็ฟังอยู่นะฮะ
<laughs> มา
ค่
อืม
มันเหมือนแบบ
ะ
ฟังตัวจริงครับ
บางทีเครียดๆก็ก็ฟังแล้วก็ลืมๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ก็ฝากเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเราเนี่ยแหละครับ ก็ฝากไว้ใน อาจจะอยู่ใน playlist ของทุกคนก็ได้
ครับ
บางคนอาจจะแบบหุยฟังแล้วแบบมันชิลจังเหมือนของพี่แก๊ปสำหรับบางคนอาจอุ้ยมันหน่วงจังมันดิ่งจังมาเลยก็มันก็เป็นงานศิลปะ
ครับ
ก็ทุกคนจะรู้สึกอะไรก็ได้
อืม
ก็ฝากเพลงนี้แหละครับไว้ฟังแบบคลายเครียด
อืมครับผม
ครับผม
โอเ
Bangkok
ครับอ่าขอบคุณพี่ๆ
ค
Slot Machine ด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับผม
ขอบคุณนะค
ครับ
ครับ
นะขอบคุณครับ
ะ